สวัสดีครับ ผมเบนซ์ชีวิน 33 Clean Garage วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Volvo XC90 นะครับ คันนี้เพียงคุณกำเงินมาให้ผม 80,000 บาท คุณได้แบบคันนี้ไปเลย คันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกัน ก่อนอื่น กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามสั่นกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ไป เจ้ารถ Volvo XC90 คันนี้นะครับได้เข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินรอบคันกับเรานะครับที่ผมพูดไปเมื่อขั้นต้นเพียงคุณกำเงินมาให้ผม 80,000 บาท คุณได้แบบนี้เลยได้อะไรบ้าง ปรับผิวเปลือกส้มผิวเรียบเนียนเป็นกระจกเงาที่สุดใน 3 โลกอย่างแน่นอนนะครับเคลือบเซรามิกรอบคันด้วยแพ็กเกจ Premium Super Resin ตัวท็อปที่สุด ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเกรด TPU 190 ไมครอนรอบคันด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เต็มระบบติดด้วยสไตล์พับขอบทั้งหมดเนียนเหมือนไม่ได้ติดพับทุกขอบทุกมุมทุกสันอันไหนพับไม่ได้ยัดเข้าไปตรงไหนไม่ได้จริงๆก็ต้องชิดให้สุดเลยอันนี้คือคอนเซ็ปต์ความเนียนของเราพร้อมเคลือบภายในพรีเมียมมูลค่า 6,000 บาทฟรีๆไปเลยแถมติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเกรด TPU ภายในทั้งคันด้วยครบจบแบบนี้นะครับล้อแม็กพลาสติกห้องเครื่องกระจกเคลือบให้ทั้งหมดนะครับ 80,000 บาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฟิล์มตัวนี้ขี้งกด้วย เหนียวมันขาดยากนะครับซ่อมแซมเตียงได้เร็วเนื้อเนียนมากๆเพราะว่าถ้าฟิล์มเนื้อไม่เนียนนะครับเวลาเราติดลงไปเนี่ยต่อให้เราปรับผิวส้มแล้วมันก็ยังจะหยักอยู่และยิ่งถ้าร้านที่ปรับผิวส้มไม่ได้นะครับมันหยัก2เท่ารถคุณจะเบลอทั้งคันเลยไม่เงาแต่ของเราเงาที่สุดในพระราม2ฝั่งธนเนียนที่สุดในพระราม2ฝั่งธนอยากได้งานแบบนี้มาปรึกษาผม 80,000 คุณว่าแพงไปอีกใช่ไหม 3-4 หมื่นผมก็มีแต่ไม่ได้ติดรอบคันนะครับถ้าติดรอบคันแบบทั่วไปผมไม่ติดนะครับราคานั้นผมไม่มีนะผมมีแต่ฟิล์มเกรดที่เราคัดสรรมาแล้วบวกกับเทคนิคที่เรามีนะครับราคานี้ถือว่าถูกมากๆแล้วนะครับถ้าอยากได้ถูกกว่านั้นนะครับผมก็จะดูลักษณะการใช้งานของลูกค้างบประมาณแล้วก็จุดประสงค์นะครับซึ่งเราสามารถเลือกติดเฉพาะส่วนได้และที่เหลือก็เคลือบเซรามิกเอานะครับก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าอยากปกป้องแบบนี้ 100% รถคุณสีเข้มแบบนี้ รถคุณ luxury แบบนี้ ไม่อยากให้มันมีรอย แม้กระทั่งขนแมว แนะนำติดฟิล์มทั้งคัน จบแน่นอน สุดท้ายนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเบนซ์ชีวิน 33 Clean Garage ด้วยนะครับ เพราะถ้าคุณรู้จักผมแล้วคุณจะรักผมแน่นอน ผมอะของจริง